มันเป็นยุวชนทหารที่ไล่กินคนครับ
ความยาวประมาณ ห้าสิบ วินาทีนะครับ เอ่อ ทีเซอร์เปิดมาเป็นกล่องลังไม้ลังหนึ่งที่อยู่ริมชายหาด วิไปเจอศพอะไรก็ไม่รู้ แล้วมีคนวิ่งภาพจากโดรน วิ่งหนี วิ่งหนีอะไรก็ไม่รู้ ยุวชนทหารนั่นแหละ อุ๊ย วิ่งหนีเหมือนทหารญี่ปุ่นครับ ที่เป็นผีซอมบี้ แล้วก็ โอ้ย ดูแล้วนึกถึงไอ้นี่เลยฮะ สีสันเหมือนไอ้เนี่ย กันนิบาลอย่างนั้นนะฮะ <laughs> เออ มันต้องอย่างงี้ มันคือทหารที่ไล่กินคนครับ ไม่มีตลกแม้แต่แอะเดียวครับ นี่ นี่ เออ มันต้องอย่างงี้สิ
มันเป็นยุวชนทหารที่ไล่กินคนครับ
พี่โขมไม่ต้องปล่อยตัวอย่างแล้วก็ได้นะครับ แค่นี้ก็พอแล้ว แค่นี้ก็ดูแล้ว อ่ะ คุณตูนมาแล้ว คุณตูนมาแล้ว คุณตูนสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจีน สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผม เย้กูตบมือเองเลยเป็นไงล่ะไม่ได้กด
กูเป็นมึงกูไม่เข้ามา
ครับ
กูเป็นมึงกูไม่เข้ามานะ กูงอแง <laughs>
<laughs> ไม่ต้องพูดทุกเรื่องก็ได้
เออ ผมเป็นคนอย่างนั้นฮะ ผมขนาดทันผมยังไม่มาเลย
เออ
ผมยังใช้ ใช้เป็นเครื่องมือเลย แต่ว่าเอามาคุณตูนมาก็ดีฮะ
ไม่ เดี๋ยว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 มาเล่าเรื่องนี้ฟังสมรภูมิคืนชีพเออ
อา
คืองวดนี้ไปงานแถลงส่วนใหญ่เราไปผมไปงานแถลงไปสัมภาษณ์อะไรพวกนี้เขาเขาให้เก็บความลับไว้ก่อนแต่งวดนี้ค่อยพูดได้เลย
อะฮะ
ก็เลยพูดบางส่วนให้ฟังเลยละกัน เพราะว่า
เขาปล่อย teaser มาแล้วใช่ไหม
ก็ยังไม่ teaser มาแล้ว teaser มาแล้ว แต่คุณคุณดูแล้วฮะ
อา ดูแล้วนิดหน่อย
เออเออเออก็ก็
ก็สั้นๆ สั้นๆ
เออ message message แล้วก็ภาพก็เป็น mood and tone ฝั่งที่เป็นสงครามแล้วก็ซอมบี้แต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีมันมีในส่วนของความสัมพันธ์พี่น้องด้วย โจทย์แรกเนี่ยโจทย์จากสิงคโปร์ครับที่พี่ขมแกบอกว่าไม่สามารถผลิตเนื้อหาบางอย่างได้ด้วยกฎหมายของบ้านเขาเนี่ยเออมันมีหลายๆอย่างมีเงื่อนไขเยอะ
อ๋อมึงทำไม่ได้เลยมาให้กูทำเนี่ยนะ
เออเขาก็เลยแต่แต่ว่าสิงคโปร์ตอนนี้เขาเป็น
<laughs>
hub หลายๆอย่างนะฮะ hub
อะฮะ
ในการสร้างคอนเทนต์ Netflix หรืออะไรพวกเนี้ยเออเขาก็เลยยื่นโจทย์มาให้นะครับเป็นผ่านบริษัท IFA นะครับก็ยื่นโจทย์มาว่าอยากได้หนังซอมบี้เออโจทย์แรกเลยอยากได้หนังซอมบี้แล้วก็มีวัยรุ่นแล้วก็ develop ไปไปมาเนี่ยก็เพิ่มเป็นมีสงครามโลกแล้วพอมันมีโจทย์ว่าสงครามโลกเนี่ยเออก็เลยได้ช่วงเวลาของยุวชนทหารเข้ามาเออมันก็เลยแตกช็อตให้เป็นเรื่องราวของวัยรุ่นนะครับพี่พี่ขมตอนแรกแกก็บอกว่าแกก็กังวลแกก็ไม่ได้อยากรับซะทีเดียวอ่ะเออแกก็นึกๆอยู่เอาดีปะวะอะไรอย่างเงี้ยหนังซอมบี้เนาะเออเราเราเชื่อว่าหลายคนก็ต้องคิดว่ากูจะทำยังไงวะหนังซอมบี้ให้มันแปลกแล้วก็แตกต่างจากชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยเอออเมริกาก็มีมายันเกาหลงเกาหลีอะไรเงี้ยแกก็บอกว่าแกก็คิดไม่ตกว่าจะทำไงให้แปลกใหม่วะอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแกก็เลยคิดไป คือตั้งเวลาให้กับตัวเองว่าจะคิดได้แค่ไหน เออพอคิดไปถึงจุดจุดหนึ่งแกก็มาพบเงื่อนไขบางอย่างว่าโอเคงั้นกูพอแค่นี้แล้วกูคิดได้ประมาณนี้แล้วแล้วแล้วถ้าเรายังติดกับอยู่กับว่าต้องแตกต่างเนี่ยกูไม่ได้ทำงานแล้วเขาก็เลยมองว่าจริงๆแล้วหนังซอมบี้เนี่ยสิ่งที่แกต้องต้องทำก็คือช่องของหนังแนวของหนังแล้วก็วิธีการเล่าเรื่องเออนั่นแหละแกก็สร้างตัวละครซอมบี้มาได้ประมาณหนึ่งเงื่อนไขที่จะต้องเจอซอมบี้ประมาณหนึ่งก็เลยไปที่เนื้อเรื่องเออมันก็เป็นเนื้อเรื่องของพี่น้องที่เล่าผ่านพี่น้องคู่หนึ่งชื่อคุณเมฆกับคุณหมอก คุณเมฆเนี่ยคือคุณนนกุล คุณหมอกเนี่ยคือน้องอัดอวัตเออน้องอัดอวัตดอยบอยเนี่ยเออมันเกิดความสูญเสียพี่น้องคู่นี้เป็นพี่น้องที่อายุไม่ต่างกันมากมันจึงเป็นพี่น้องที่แบบทะเลาะกันบ่อยตีกันบ่อยแต่โคตรรักกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นตัวละครที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วก็มีความคิดที่แตกกันแล้วก็พอพ่อเสียไปจากสงครามเนี่ยคนพี่ก็สืบสานแนวคิดของพ่อก็เป็นทหารรับใช้ชาติเหมือนเดิมคือคือสมัยนั้นก็คนรักชาติเขาก็จะแสดงออกว่ากูเป็นทหารกูไปสู้เพื่อชาติอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยนั่นคือคุณเมฆแต่คุณหมอกเนี่ยก็มีแนวคิดอีกทางเลยก็คือก็พ่อกูตายเพราะสงครามอ่ะแล้วกูจะไปสงครามทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดเป็นความคอนทราสต์ระหว่างพี่กับน้องคู่นี้คนพี่นี่เขาก็จะ strict มากเลยคนน้องก็จะเกเรกูจะขี่มอเตอร์ไซค์กูจะเป็นเชกูวาลาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะค่อนข้างจะแตกต่างกันแล้วก็ทะเลาะกันอืมจนกระทั่งมีเหตุไอ้ยกพลขึ้นบกขึ้นมานี่แหละเออคนพี่เนี่ยเป็นทหารรบเพื่อชาติอยู่แล้วส่วนคนน้องเนี่ยก็จะถูกเกณฑ์เป็นยุวชนทหารเขาก็จะแบบทำไมกูต้องไปเกณฑ์ด้วยกูทำไมกูต้องไปรบเพื่อชาติด้วยอะไรอย่างเงี้ยการรักชาติแม่งคือรบเพื่อชาติหรือวะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่ยอมไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเออแต่มันมีจุด trigger อะไรบางอย่างที่ทำให้อ่ะสุดท้ายก็ไปเป็นไปเป็นยุวชนทหารตามตำนานที่เขาว่ากันไปนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็เกิดเหตุที่ทำให้ไอ้คุณหมอกเนี่ยไปติดเชื้อซอมบี้เออนี่แหละมันก็เลยเกิดเป็นเนื้อเรื่องในครั้งนี้เออก็คราวนี้มันก็จะยังไงกันต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่โขมแกก็บอกว่าแกก็จะไป detail เรื่องของไอ้ตัวซอมบี้เนี่ยคนตั้งแต่ตั้งแต่โดนกัดเนี่ยเออแล้วอาการเนี่ยมันมันไปยังไงต่อเออแล้วมันมีความรู้สึกยังไงก่อนที่มันจะ transform ไปเป็นไปเป็นซอมบี้อ่ะเออพี่โขมแก quote คำพูดมาว่าส่วนใหญ่ที่เราเห็นหนังซอมบี้จะเห็นเป็นสัตว์ประหลาดมาไล่ล่าแต่เรื่องนี้มันทำให้คุณโฟกัสความรู้สึกคนที่จะกลายเป็นซอมบี้ว่าถ้าคุณติดเชื้อพ่อแม่คุณจะยังมองคุณเป็นลูกไหมความเป็นพี่น้องยังอยู่ไหมคุณยังเป็นคนในชาติไหมหรือจะถูกนับว่าเป็นศัตรูหรือคนนอกอันนี้เป็นหนึ่งใน quote ในไอเดียของแกนะครับเชื่อว่าน่าจะช่วงสิ้นเดือนนี้น่าจะมีตัวอย่างเต็มให้ดูกันให้ดูกันนะครับนี่ก็เป็นตะกอนละกันเป็นตะกอนของสมรภูมิคืนชีพไม่ได้เล่าจนจบเขาก็เขาก็ให้ให้ข้อมูลมาประมาณนี้มันจะมีเนื้อเรื่องอีกเยอะอยู่พอสมควรนะครับมันจะมีเนื้อเรื่องอยู่เป็นทหารอีกสิบสองคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ มีการ cast ตัวละครที่จะแบบแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแกก็บอกว่าตัว ตัวยุวชนทหาร สิบสอง คนเนี่ย แม่งทาโคลนเนี่ย ผมแม่งจำไม่ได้เลยตอนอยู่ในกองต้องจับแหกตาดูว่าใครเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ แกก็เลยพยายามจะ cast ให้ character แตกต่างกัน รูปร่าง รูปพรรณสันฐานแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งแกบอกว่าเออ แกจะต้องดูแล้วรู้สึกว่า เออ ไอ้สิบสอง คนเนี่ยแม่งต่างกันจริงๆ คนดูมันจะได้รู้สึกว่าเออ ทุกคนทุก character มันต่างกันจริงๆ อะไรประมาณนี้นะครับ ชพหนึ่งก็คือชุมพรนะครับ ชุมพรเป็นเหตุการณ์ที่ณตรงนั้น แล้วแกก็กราบขอขมาทางตำนานของยุวชนทหารตัวจริง หรือว่าลูกหลานไว้แล้ว
เขาตายไหมเขาตายไหม ที่เป็นทหารเนี่ย
เหมือนตอนที่เป็นหนังที่เราดูของคุณ
เออหนังเหมือนเขาบอกว่าไม่ตาย
ไม่ตาย ไม่ตายสักคนเลยได้ยินว่าไม่ตายสักคนเลย
เออมีแต่ครูฝึกตาย
เออ เรท อาร์ ไหมคะ ไม่แน่ใจครับคุณเรด้า แต่ โอ้โห แต่คุณเรด้าลองไปดูตัวอย่าง น้องเรด้าไปดูตัวอย่างดิ ตัวอย่างมันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ ก็แบบมีความแบบ
คือเรียนอย่างงี้ครับ เอาจริง ๆ ผู้ฟังหลายท่านเป็นแฟนหนังซอมบี้อยู่แล้วครับว่า ซอมบี้ไปยากครับ ไปลำบาก ไอ้ซอมบี้ยิ่ง Drama เนี่ย ไปยังไงก็ไม่มีทางใหม่ครับ ไอ้ Walking Dead มันทำไว้เยอะเกินไป ไม่ ไม่ว่าจะเป็นเหลี่ยมไหนก็ตามนะครับ
อืม
เป็นเหลี่ยมคนมันร้ายกว่าซอมบี้ เหลี่ยมพี่น้องกลายเป็น มันทำมา โอ้โฮ หนียากครับ
ใช่
ทิศทางที่ไปอย่าง Overlord อย่างที่คุณเรด้าพูดถึงเนี่ย สำหรับผมเป็นทางที่ฉลาดนะครับ เพราะว่า Overlord เป็นทางที่
อืม
โอ้โฮ ไอ้ Walking Dead ไปไม่ถึงครับ มันชิบหายเลย แต่ว่าโอเคแหละ
อืม
ถ้าเขาจะไปทาง Drama ก็ ก็ต้องแข่งกับอันนี้แหละครับ ก็ต้องแข่งกับ Walking Dead นั่นแหละ
แต่แกบอกแต่แกบอกไว้นิดนึงนะ แกบอกว่ามันมีท่าครูอยู่ ท่าครูหมายความว่าพอมันกำหนดว่าเป็นหนังซอมบี้แล้วเนี่ย มันก็จะได้เห็นอย่างที่เราได้เห็นกันนั่นแหละ เออ เพียงแต่ว่ามันเป็นซอมบี้ที่แกก็ผ่านการ develop การตีความในแบบของโขมแล้ว โขมก้องเกียรติแล้ว มันเป็นการตีความในแบบของผมไว้แล้ว เออ แกมีทั้งดราม่า มีเรื่องครอบครัว มีเรื่องพี่น้อง มีเรื่องความสัมพันธ์ของเพื่อน เราก็บอกโหพี่ไม่เล่าเยอะจัง อะไรอย่างเงี้ย แกก็ออกตัวว่าอ๋อ จริงๆแล้วมันมีแกนอยู่ไม่เยอะหรอก แต่เพียงแค่ว่าไอ้ที่เรารู้ว่ามันจะต้องมีเรื่องนี้ เรื่องนี้ เรื่องนี้อะ มัน มันจำเป็นต้องเล่าผ่านอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นเรื่องของสงคราม มันมีฉากใหญ่ ฉาก ฉากรบ ฉากอะไรด้วยนะ ฉากสงครามโลกครั้งที่สองด้วย แกบอกว่าเมื่อมันมีฉากรบ มันมีการสูญเสีย มันก็ต้องมีดราม่าแหละ มันเป็นท่าบังคับอยู่แล้ว มันเป็นแพ็กเกจของมันอยู่แล้ว ส่วนพอมันเป็นซอมบี้เนี่ย แอคชั่นมีแน่นอน ทุกคนได้เห็นแอคชั่นแน่นอน แล้วก็แม่งโหดแน่ๆ ซึ่งใน teaser มีให้เห็นเป็นกลิ่นๆแล้ว โอ้โห มันก็ไปเบอร์นี้เหมือนกันเนาะ
เออ คุณบิลลี่ผมก็เลิกครับ
ประมาณนี้
Walking Dead อะ ดูจนแม่งใหม่จนกูขี้เกียจดูแล้ว อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ
อืม
อารอดูแล้ว
อ่าก็สักสิ้นเดือนคงจะมีตัวอย่างเต็มออกมานะครับ